ครับดูปลาตัวสรุปผลงานครับผม
1 2 เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17
เอาครับพี่น้องสวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่ชลบุรีครับผม <laughs> เมื่อคืนมาจับอึ่งเมื่อใดนะครับมื้อนี้ วันนี้ก็เลยจะมาดักกลับครับผมดักหนูรอฝนครับผมว่า ดูดิว่าคืนนี้คืนที่สองฝนจะตกไหมนู่น วันนี้ผมเลยปล่อยให้ป๋ารวยกับพานช้างครับ แสดงเป็นพระเอกครับสองคนวันนี้ ไอ้ไหมไม่ลงดักนะครับวันนี้รออย่างเดียว ดูดิเขาบอกว่าขี้ก้อนทำเข่ากันบอก
ขี้
โอ้โหดากฉีกหมดแล้วหนูแถวเนี้ย ก้อนใหญ่ อันแรกนั่งเป็นหันได้ไหมไม่บอก
ขี้ท่านไหม
อะไร
นี่มาถ่ายนี่ดิ
ถ้านี่มันกัดไง
ขี้ นี่ครับขี้ครับนี่ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนกันนะ
นี่ครับนี่ดูดิ
เอาไปครับนี่ใส่รองเท้าแล้ว ก็จะลงก็ไม่ได้เขาเรียกร้องเหลือเกิน ดูนี่ก้อนขี้ตูดฉีกอะ
นี่ขี้อยู่ข้างในนี่
นี่
ขี้มันอยู่ข้างใน
เป็นยังไงวะ
ขี้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เรือมันกัดอยู่
รอยมันกัดเหรอ โอ้นี่ไงรอยมันกัดเนี่ย
ดักมาตรงนี้เลย
อ๋อนี่ครับพี่น้อง
นี่เอาตรงนี้เลย
ของแท้ครับของแท้นี่ ไม่ขี้ถูกฝนนะครับขี้เมื่อคืนนี่ครับเนี่ย
ขี้เมื่อคืนนี่
โอ้โหจัดไปฟ้า มาเถอะโอ้
มันดิ่งมานั่นเลย
ใช้สีฟ้าฉีดด้วยข้าวโพดแห้งครับผมฟ้ารวยใส่ เอาลงมาจากหลังกลับนะ
เอามาสาม
เอามาหน่อยแท้
เดี๋ยวเขา
โอเคครับผมไป ไม่ต้องใส่ไม้ก็ได้จำได้ท่าน
ต้องใส่ไม้มาสาม
นี่รอยมันไปนี่ฟ้า นี่รอยหนูมันเหยียบเข้ามาเลยครับ
อยู่ที่มันกัดอยู่
รอยกัด ต้นมะขามเทศ
อยู่เยอะ
เห็
อยู่เยอะ
นนะดักวางเลยแต่ใช่แล้วนั่นแหละนั่นแหละ
ถึงแค่นี้ นี่
รอยมันมาเนี่ย
เห็นไหม
เฮ้ยเนี่ยรอยมันกัดมานั่นแหละ
นี่ขี้
แต่โหขี้เละเลยโดนฝนด้วย
ผมเอาต้นไม้
ไอ้นี่ขี้เปียกนี่วะเนี่ย
ที่เปียก ต้องอยู่เนี่ยทั้งมันน้ำท่วม
นี่ไงปลา
นะ
นี่
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เอาตัวนั้นแหละเอาตัวนั้นก็ได้นี่มันขึ้นมานี่แล้วเราค่อยไปดักตรงนู้น เนี่ยดักเร็วนี่ไปที่ว่า โอ้ยฉีดสองสามทีพอพลังสีฟ้า ฝนตกนะครับเนี่ยฝนตกเพิ่งหยุดไปทางผมเลยไม่ลง ก็เลยให้ป๋ารวยกับพานช้างของเราครับอยู่นู่น
เต็มเดือดเลยนะ
แสดง <laughs> เต็มที่ครับวันนี้ให้ปล่อย ไม่เกิดงานนี้จะเกิดงานไหนละ <laughs> โอ้ยจะไปวางค้างไม้ตรงนี้
นี่ขี้มันครับนี่ครับ
นี่นะ
นี่ครับ
โอ้ขี้สดๆเลยไปป่ะ เอามาป๋าวาง
นี่
อย่าให้ยาไปอย่าให้ยาไปกับมัน
นี่
โอ้ยเดี๋ยว นี่ครับ เอาเลย แก้วนี่ครับเราต้องวางแบบนี้นะผมข้างหลังก็เอาให้มันดันยาวไว้ให้มันมาข้างหน้า คิดว่ามันน่าจะมาเพราะข้างหลังเป็นน้ำท่วมใช่ไหมครับ
น้ำท่วม
นี่ครับนี่น้ำท่วมหลังเท้าเลยครับผมนี่
เดี๋ยวไปเอากลับก่อน
กลับมาจะขาข้างหลังปะ10 หลังแล้วดิ ไปนู่นเดี๋ยวจะไปดูของพานช้างก่อน พานช้างว่าไม่บอกเหมือนกันทางนู้น ไปครับผมวันนี้เราจะพาสำรวจครับวันนี้ไอ้ไหมไม่ได้ดักนะไอ้ไหมจะพาสำรวจ ปล่อยให้พาน พรานช้างพรานใหญ่ของเรากับป๋ารวยเป็นคนจัดการครับผมนี่ น้องดูน้ำเห็นไหมนี่ ฝนตกเมื่อคืนเมื่อวานนี่ แต่เราไม่ได้มาจับอึ่งตรงนี้ครับเราไปจับที่ป่า นี่ครับดูนี่ครับ ฝนตกน้ำท่วมเห็นไหม นี่ครับผม นี่ครับทีนี้มันเป็นเนิน เป็นคันนาครับ ไหนไหนอะ มาดูดิโอ้โหน้ำท่วมไหนเหรอ ไหนมีหมายไหม ตรงนี้เหรอ
เล่นกับน้ำเบิ่ง
มันเล่นน้ำเหรอ โอ้โห โอ้โหมันทำอะไร เนื้อดักตรงไหนอะ
ลืมใส่ไม้ครับ
โอ้โห คราวก่อนที่แล้วผมมา มันทำอะไร โอ้ นี่ครับ
เกือบไปลืมใส่ไม้ เบิ่งว่าน้ำแดงให้สู้
น้ำแดงเอาน้ำแดงสู้ฝนเลยนะ โหดไปป่ะ เนี่ยผมเอาน้ำแดงสู้ฝนเลยเห็นไหมครับ พรานช้างมั่นใจขนาด ครับผม ค่อยมาเห็นมันเลียนเห็นไหมให้มันกัดป่ะ เดี๋ยวผมว่าถึงมาเหงาใหม่ ครับ
ถ้าหอดปืนน่ะแม่นอยู่ โอ้มันขึ้นนี่
ให้มันขึ้นบ่ว่าหยา วันนี้เขาสิว่ามาดักหนูครับผม อันนี้ก็ได้มันน่าเบิดแรงเบิดให้มันแรงลงมาถึงปองเลยมา ผมคิดว่ามันน่าจะมานี่นะ เห็นปะ ลองมือครับผมพี่น้อง เห็นบ่ให้มันกัดหยามาตอน นั่นแหละว่างหั่นแหละ
จัดไป
เนี่ยวันนี้เขามาอยู่ชลบุรีครับผมวันนี้เขามา ใส่กับท่าฝนครับผมดักหนูรอฝนนะครับ เราจะมาจับอึ่งเมื่อวานเรามาก็ พอได้ต้มหน่อยนึงครับเมื่อคืนนี่ก็ต้มสู้พี่สู้น้องกินแล้วเนาะ แล้วบอกว่าคืนนี้คืนที่สองครับมันจะตกบ่ครับเนี่ย เขาก็เลยมาใส่กลับไปก่อนว่า ก็ใส่กลับไปให้ฝนตกห้ำนะเพราะสิได้รอจับอึ่ง <laughs> วางแผนล้ำลึกขนาดนั้น แล้วธรรมดาเด้อ
ใส่กับเอิ้นฝน
ใส่กลับรอฝนให้ฝนตกแห้งๆครับมื้อแรกเขาเดี๋ยวจับอึ่งเนาะ พลังสีฟ้าฉีดไปครับผมขวดบางใหญ่พุ่นได้พุ่นนะ บางขวดนะไป
สติ๊กเกอร์ก็เบิดละ
จัดไปครับบัดนี้เนาะ วางเลยครับ นั่นแหละ ได้มันไปทับหญ้าเด้ เห็นมุดหญ้าเด้ปลายมันน่ะ ให้มันข้างทั้งหญ้าไว้ เอาครับพี่น้องมาดิเดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่ามื้อนี้ พลังน้ำแดงของไอ้ไหมลพบุรีกับพลังสีฟ้าเขาครับนี่ น้ำแดงนี่เป็นก้นหม้อครับน้ำที่ขุ่นๆนี่นะครับนะอาจสิบ่ใสบ่แดงค่ะ ก็มันก็บ่ได้แดงจนเป็นคือน้ำแดงนะครับแต่ผมก็เอิ้นน้ำแดงว่ามันเป็นออกสีแดงๆหน่อยนึงนะครับเนาะ นี่ครับสองตัวนี้สู้กับฝนชลบุรีวันนี้จะเป็นไงครับผมนี่พานสร้างปากรวยเป็นคนดักครับมื้อนี้ ไอ้ไหมรุ่นอย่างเดียว <laughs> จัดไปครับ พี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม พี่น้องโอ้โหมันลงมาขวดนี่หมดพอแล้วไม่วางไว้แถวๆนี้ มันจะมากิน มาเบิ่งครับผมยามกลับกันมือยามกลับตอน เกือบ3 โมงเช้าครับผมพี่น้อง ครั้งแรกก็ไหมกันนี่ก็ได้ยามกลับ3 โมงเช้า โอ้ยบ่ได้ใส่แต่วะ ยังไม่ได้ใส่นะข้ามไปก่อนเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีไม่ได้ใส่ใช่ไหม ไป ครั้งแรกเลยเหรอ เอาเหรอ
หลังแรกไม่เอา
เอาไป
หลังสอง
โอ้โห เป็นจังไหนเอาวะลูกพี่
โอ้เรียบร้อยตัวนี้
นี่หลังนี่ผมใส่ได้เลย พูดแล้ว
บ่แม่น
ฮะ โอ้ครับผมครับผมโอ้ มาจากไหนวะ ปันสั่งวะจัดไปของแทบของแทบ ฮะว่าไง
ปลาลาบมันจะไม่เห็น
ปลาลาบอุ้ยใช่หรือเปล่า
ให้ดักมาอยู่ใน
ผมนี่แหละดักว่ะ ไม่เอาอีก หัว
ติดเตา
ทางไหนวะ
อันนี้เอาไปเลยใช่ไหมเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
ผม
ใส่กระเป๋ายัง
เตาเลย
โอ้ยมันไม่มีหนูไงวะ
ว่าเอาแล้ววัน
โถ เหี้ยตกอกตกใจครับยังพอได้จักตัวอยู่ครับพี่น้อย เป็นไงเฮ้ย เฮ้ยอย่างมาคือยังส่งคืออยู่ โน่นเนี่ย
มาที่ไปตัวไหนตัวนี้
นี่เดี๋ยวก่อนทั้งหมด
มาที่
โอ้ โหไป พอยัง พอแล้วโอ้ยมันมากจังไหนวะ
เชือกแดงอยู่ต่างหาก
ใช่เหรอ
ม้วนหน้าเต็ม
เขาว่าเต็มหลักเลย พลังสีฟ้าฉีดใส่กับ
เจอ
ข้าวโพดแห้ง โอ้หนูรุ่นๆครับผมไม่รุ่นครับ
งาม
จัดไปพี่น้อง ตัวแรกมาได้ผูกแขนซะมั้งนี่ตัวแรก
เอาใส่ถุง
จัดไป
ปลาใส่กลับ
ไปต่อครับผมนี่ ของผมนี่ เอาไหม อะไรวะ
ฝึกเชือกแดงดูดิ ที่เก่าคือเก่า
อะไรวะ
ไปทางไหนวะ
นี่ออกนี่
เชือกแดง
ใส่ไว้เตียนๆ ทางธรรมดาเลย
จะหลบมาทางนี้กันนี่
โอ้ โถโถ อะไรวะ อ๋อ เลือกคนโดนเปล่าวะหนูนะ
โอ้นี่นะ
ไหนล่ะ
นี่นะเชือกแดงโดนอีกแล้วนี่
โอ้ปอแดงอีกแล้วโอ้ยปอแดงมันหมานนะ
ไอ้ปอแดง
แม่งนี่ ขี้แตกขี้แตนเลย
ของ
เอา
เชือกแดงไว้ เต็มลักเลย กลับไอ้ไม้ลพบุรี
เก็บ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  หายที่เด่น ฮะ
กลับหายเลย
โอ้อะไรดึงเข้าไปในป่า นู่นนู่นกลับหาย นี่ผมใส่ไว้นี่ นู่นเห็นไหม นู่นนู่นดูข้างในนู่น
นู่น
นู่นด้านซ้ายมือ
ไปเลยแล้วโอ้
อะไรดึงผมเข้าไปขนาดนั้นล่ะ มันดิ้นไม่ไกลขนาดนั้นเหรอเฮ้ยโอ้ยังมาตุย มา เดี๋ยวใจเย็นเย็น เออเฮ้อบอกไงวะผมอ่ะ งานจัดการหน่อยเนี่ย มันยังไม่ตุย เออ จัดไปครับ
เจ้าของไอ้นี่มา
อะไร
ของที่ มาบ่าเจ้าของที่
ดู
ไหน
ไหนเจ้าของอยู่ไหน
ไหนล่ะ
โอ้ปลา
โอ้
ใส่ไว้เลย
ผ่านทาง
ปลาช่างใส่ไว้เออ
เจ้าของที่
เจ้าของขี้แม่งนี่วันนี่รอแหล่บ่บ่นี่ นี่พี่น้องไอ้พุ่น ของใหญ่มาแล้วนี่
ของขี้
เออมันออกเด็กอยู่มันยังแข็งแกแด่
โอ้มันอยู่กันนี้เลยนี่บ่นี่
เอออยู่กันนะมันถูกแล้วมัน
ว่า
ถ้าหน้าแรงเลยนะฮะให้มันแรงเลยนะ
ถ้าฝนตกนะไอ้ถ้าน้ำไม่ตก
ไม่ถ้าแรงนะแรงนะโอ้โหจัดไป
อ่ะสูง
มาจัดไป โอ้โหไปเรียบร้อยบ่เจ้า
หลายทาง นี่เนาะไปทางไหนไม่มีเลย
ไป
ไม่มีไปนี่เลยที่เดินไปหาที่อยู่กันทางนู้นนะ
เอออะไรมันอยู่รอน้ำมันห้อยกัดใส่เลย ไปเดี๋ยวดักตรงนี้เดี๋ยวจะดักให้ ไปต่อกับห้อง ดักตั้งเอาไหม อะไรปะ ไหน ดูดีก่อนนะ
หญ้ายุบยุบยุบ
เฮ้ย นี่อยู่นี่โอ้โห มาโอ้โหตัวใหญ่ นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
นี่ไม่ใช่นี่อยู่
นี่มันอยู่ตรงนั้นเออ
นี่มันอยู่ตรงนี้เห็นดิ
เห็นยัง
นี่
ถึงตัวยัง ต้นดึกดึกดึกเลย
มีดกดไว้เลย ตุยยังไม่ตุย
เปิดหญ้าดูดิ
โอ้เอาไม่ได้เลย
ยังไม่ตุย
ไม่ตุย
เอาช่างมาจัดการเลย
นี่เนี่ย เนี่ย นี่
เห็นกลับไหมล่ะ
เห็นกลับนี่ติดขาเปล่าติดขา
ดูก่อนดูก่อน
อุ้ย ติดขา เอา เอาพาช้างเหยียบ
ดู ไปแล้วมั้ง
หยุดแล้วเมื่อกี้ไปเหยียบกลับเลย
ไม่โดน
เอาไม่เหยียบกลับเลยเอ้าวิ่งมานี่เลย
ยังไม่ไปไหนหรอก
อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ผมขยับขาขึ้นเห็นพาช้างเหยียบผิดมาตรงนี้ผม
มันหนูเป็นยังไงเด้อ
โดนขา
ไหนวะ จะผ่ามันกันไหม
โดนขามันโดนขา
อ๋อเรียบร้อย2 ตัวครับผมพี่น้อง
ศพโดนขาเลย
น้ำแดงน้ำแดงของผมตัวนี้ โอ้เข้าน้ำแดงผมไป เจ๋วจัดไปครับ
โดนขาตัวนี้โดนเต็มคาราเบลเลยนะ
เอาจัดไป เฮ้ยฮะ เหรอ โอ้ยเอาอีกแล้ว
ไปดักไว้นะ
ครับ
ไหน
นี่ไงหงายท้องปังงาง
ยา โอ้โหอันนี้เต็มข้อ
อันนี้เจอพลังสีฟ้าเข้าเต็มข้อเลยครับ นี่
อันนี้เต็ม
รอยกัดเขาอยู่นี่
อันนี้เต็มข้อเลย
เออเอาแหล่ปะ
เอาใส่แน่เอากาแฟนั่นแหละที่หล่น
เออ เรียบร้อยบ่เจ้า
เต็มข้อเลยครับ
นี่รอแหล่บ่บัดนี้เต็มข้อเลย
โอ้โหเต็มข้อ
อ้าวสองหลังซ้อนเลยครับไปพูดครับตั้งนานพุ่น
เห็นแต่ข้าวโพด
เอาใครเอากลับไปไหนล่ะ
กลับหาย ย่ายับเลย
ยายครับอีกแล้ว
เนี่ย
ไหนอะ
เอ้า เนี่ย
เดี๋ยว
ผมดักไว้ตรงนี้ รถทางมันวิ่ง
โอ้กลับมันเอากลับไปตัวนี้
นี่ข้าวโพด
พี่มาสร้างกระทะไปลูกพี่
นู่น
ไหนอยู่ไหน
ลงจะไม่เห็นตัว
ลองมันไป เห็นกลับไหมล่ะ
เห็นแล้วข้าวโพด
เห็นที่โคโพดไหม
ปลาดักไว้ตรงนี้ ก็นี่ไม้อยู่นี่ผมพันไม้ดัก
มันดึงไปทางไหนอะ
พันไม้ดัก
พันสางตัวดักเนี่ย
พันชามและพันไม้นี่ช่องมานี่
โหดมันไปนู่น ตามไป
เดี๋ยวผมดักหน้าก่อน
ไปดักนั่นลงไป
เนี่ย เดี๋ยวนะ
โอ้ เดี๋ยวหากลับกันพี่น้องเลย
เนี่ยทางมายังไม่เห็นเลย
ลอยมันเข้าไปข้างในนั่นน่ะ
เดินเข้าไปข้างใน
นั่นน่ะปะนั่นน่ะลอยมันไปน่ะ โอ้โหมันติดมันขับพี่ครับ แสดงว่าติดขาอีกแล้วครับนี่ โอ้โห
เอาดักโล่งติดขาเลย
มันกัดโดนไอ้เชือกไงไปได้
เทียบกับผูกไว้แน่นกันเนาะ เอา อะไรวะ
เห็นยัง
ไม่เห็นเลย
หาง
ไม่ร้องซะด้วย
เนี่ยมันลาบๆมันน่ามาติดอยู่ตรงนี้
ตัวอะไรเอาไปกินหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงได้พี่น้อง โอ้โหเรียบร้อยครับผม
เห็นกลับไหมนะ
อืม
กลับไปไหนแล้ว
หญ้ามันวนๆไอ้หญ้ามัน
ไปครับพี่น้อง
อันนี้ไม่ได้ผูกเจอปลาดักทางนี้
โอ้โห
เงียบ
เอาไหม
บอก นี่คือเงียบ
เอาท้ายผมหักกิ่งไม้ไว้นะ
นี่เด้หลังนี่หลังมาฟาด
เห็นบ่
เบิดแล้ว
อะไรวะ ว่าสิได้มันเอาไปกินเสยไหมโอ้มึนแต่วะ
อะไรก็กิน
เอาไปพี่น้องเบิดละมองนี่เดี๋ยวไปเบิ่งหมองใหม่ อีกไม้หนึ่ง เฮ้ย ปะโถชุบมือเปลือกง่ายๆไปเนาะ
เลยเป็นหลักในรูมัน จับฟัง
ต้องกันแล้ว
เอากลับไปหน่อยมอดไม้สองไปเอาพูดกันบ่
ทันไหม
เฮ้
เนี่ยรูมันเนี่ยทำไม
เห็นไหมล่ะกลับ
กลับเห็นแต่ว่า ไม่ใช่ก็ยังไม่อยู่ ฟาดอยู่เนี่ยรูมัน
เหรอ
เนี่ยจับตรงนี้
เออ โอ้โห
ฟาดไม่อยู่ นั่น นี่อะไรวะ
ใช่เหรอ
อ้าว
มีเลือดเหรอ
ติดหัวตายเปล่า ทำไมไม่อยู่วะ
เฮ้ย เอาไหมเนี่ย
นี่กลับหาย กลับหาย
กลับหายไปเขาไปกินหรือยังไงโอ้โหพี่น้องเอ้ย
พี่ เสียงจังเลย
มาเลยครับนี่ที่ผมรีวิวให้พี่น้องดูตอนค่ำเมื่อวานนี่
ตอนขับเลย
เออ ฮะ เก็บไปนี่มาดูนี่
นี่มาดูดิ พันไหม
เข้าตรงเป๊ะกับนี่พลังสีฟ้าฉีด
เรียกพันไหนมาพันไหนวางทางไหนที่วางทางนี้แหละขวา
ใส่กระโพด
นี่
ตัวนั้นพลาดมานูออกดึกกันนะป่ะ ไป เอาโอ้ยไม่ต้องเอาออกคนจากที่ถึงขับเลย
นี่
บอลไม่ได้เอาถุงมาบ่
ผมจะได้โชว์นี่บ้าง
มา
เดี๋ยวจะได้ถ่ายโชว์บ้าง
ไปครับผม
เดี๋ยวเขาจะว่าไม่มีโชว์
มา อันนี้เป็นหมายสุดท้ายของเรานะครับผม น้ำลดหน่อย
เร่งเลยว่ากลับหายไปไหน
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเนี่ย
ยังอยู่
เฮ้ย ยังอยู่แหมนึกว่าไปแล้ว
อันนี้หน้า อันนี้หน้า นี่นะ
หมาอยู่นี่
สาววาง ไม่อยู่ ข้าวโพด
โพดลั่นด้วยว่ะ
ลั่น
โอ้หนูเล็กมากวนหรือไงวะ
อะไรวะไม่อยู่
กลับหายแล้วพี่
อันนี้ก็กลับหายเว้ย
โอ้นี่ตึงเป๊ะเลย
โอ้ย
อยู่ไหม
อยู่
อยู่ไหม แม่ โอ้เปียกน้ำเลยเปียกน้ำเลยครับนี่
อันนี้อยู่
ตัวที่สองมาแล้วหมายสามเรา
นี่
นี่บ่พลาดอ่ะ เนี่ย
อันนี้ฟาดสี่ได้สอง
ถอดเดียวนะ
อันนี้ฟาดสี่ได้สอง
ไปต่อไป โอ้ยเรียบร้อยป๋า หลังนี้เอาครับ
ไหน
นี่
โอ้
ดำกระมุมเลย ดำกระมุมดำกระมุม
เออไม่เอา
นี่
คือ
ตัวที่สามมาแล้ว นี่โอ้
เต็มคาราเบลเลย
ไป ไปครับ อ๋อกอดปานนี้ไม่เอา เอาวะ นี่เอาเจองานด้วงป่าครับ เอา
ตัดอยู่ทำไม
เอาไหม มันเบื่อแล้วด้วง <laughs> พอไม่เข้าบอก มันเบื่อด้วงละ นี่อันนี้หายลูกพี่
หายไหม
หายนะ
หาย
เชือก
นะ
เชือก
เอาไหม
ลึงอยู่
อึ้งลึง
ไม่ตุย
นี่ยังไม่ตุยครับผมจับไป ให้ผ่านช้างเกียดเกิน
ยังไม่ตุย ยังไม่ตุย
เห็นไหม ทำไม พลาด ทำไม
ขนติดเต็มเลย
โอ้หนูน้อยหนูเล็กมันเข้าก่อน มันมาตรงนี้เหรอใช่ไหมปะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมด้วงโอ้
มุดแล้ว
เจอพลังสีฟ้าเข้าไปครับผม อยู่ไม่ได้แล้ว จัดไปครับ
จัดไป
เดี๋ยว ไปเอาครับผมหลังนู่นกัน เป็นไงอีก เป็นไงป๋า เฮ้ยอะไรเฮ้ย ลูกตกบ้านนะ
ล้มไหม
โอ้โห รอแหล่บอมึงรอแหล่บอ นี่สองแล้วครับผม สองแล้วสองแล้วอ้ว
มีนู่นนี่ไหม
นี่
ดาว
ฮะ
กลับหายเว้ย
อันนี้กลับหายอันนี้กลับเหล็กโมไอ้ไงไหม
กลับหายเว้ย
ฮะโอ้ อันนี้ฟ้าอยู่เฮ้ยยังวะ
เข้าไหม
หนูเล็กเข้าเหรอ
นี่ที่ใต้
โอ้โห
ไม่อยู่
นี่อะไรวะ ไปนู่นไปนู่นเอามา นี่เราไปนี่เลยปะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง พันสร้างเห็นอย่างเอาตุลูกเงี้ยเถอะวะ เออจัดมา
ไหน แก้เชือกให้พร้อม
โอ้โอเคมา
อู้
เอาไหม โอ้ครับผม ผ่านช้างนี่มา
ช้าง
เอาละ พลังสีฟ้าเรา สมกับรอยกัดน้อยนี่
เย้ เออ มาคือด้วย
ถอดเดียวถอดเดียว
เก่งเลย
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอเอากลับไปไหนวะ
หายไป
ฮะ
กลับหายกลับหลุด
เอ้า นี่ป่ะนี่ป๋ามันเข้านี่ป่ะ
กลับหลุด
นี่รอยมันกัดนี่รอยมันกัดหญ้านี่ นี่ป๋าเดินจะมาไม่ดู นี่รอยมันกัดหญ้านี่กลับอยู่นี่ นั่นนั่นอยู่ไหม เดี๋ยวครับอยู่ เดี๋ยว ตัวใหญ่น่ะลูกพี่
เห็นขาอยู่
เห็นหางเดี๋ยวดูหางมันก่อนอยู่
ขาแดงๆ
ดูมันจะหลุดแล้ว เอาเรียบร้อยครับผมเห็นแล้ว มัดเชือกสองมือ
โอ้ โหฟันขาด
อะไรวะสองคนนี่ฮะ
เออ แล้ว
ใช่เนี่ยข้างในเอาไหม
กับหายไปไหนวะ
เอาไหม
กับหาย
เอาไปอีกแล้ว
อันนี้ไม่ฟาด
ไม่ฟาดเอามา อันนี้ไม่เห็นมีกลับเหรอลูกพี่
กลับหาย
อันนี้กลับไม่เห็น
อันนี้เชือกหลุด อันนี้กลับไปเห็นนี่แหละ
นี่
อันนี้กลับ
มัดจังไงเนี่ยใช้ได้มัดเบาเสียงนี่
อันนี้ก็หลุดนี่ถ้าติดหนูก็หลุดนี่
เดี๋ยว
นี่อันนี้ก็หลุด
วางอยู่นี่
ไม่กลับอยู่ไหนวะ
อันนี้ก็หลุด
ผูกที่ไหนวะ
ไหน เมื่อกี้ผมเห็น
อันนี้ยังไม่เอานะเพราะยังไม่เข้ามาเอา
ยัง
ยังเดินออกไปนู่น
ไม่เห็นเลยครับพี่น้องครับมันไปไหนวะ
อย่างนี้มันดึงเลยแหละเนาะ
ห้อยปานนี้บอปันไดเด้
หาย
หายไปหลังหนึ่งเสยวะ
นี่ก็ไม่มุดโอ้โหหน้ามุด
เชื่อมันกระดิกเลย เป็นไง
คาราเบลเลยวะ
ไม่ต้องเสียเลย
เต็มคาราเบลเลย
วางแล้วผมจะดักแล้วเขายืนมามองอยู่
ฮะ
ข้าวโพดไม่ต้อง
ข้าวโพดหวานนี่มันต้องเจอข้าวโพดหวานนี่ โอ้โหเข้าเต็มครับผมนี่ครับเนี่ยมึง ได้องศาเรียบร้อยครับข้าวโพดน้ำแดง จัดไปหายไปหลังหนึ่งละ โอ้
หายไปหลังนึง
ตรงนี้บ่มีมามุมนี่
เห็นแกวางแล้วมันเดินเข้ามาดูเห็นแกวาง
จะมีไปนู้น
หายอัน
มันขึ้นมาเกาะหญ้าเอ๊ะ หนูอย่างเงี้ยหนูอ่ะ มันก็จะขึ้นมาบนเกาะหญ้า เฮ้ยนี่เข้าตรงนี้
อันนี้
สองอันเนี่ยนะตรงนี้แหละ สามอันจะมาใส่ตอนเย็นตัวนี้ เอาไหมปะ อะไรวะล้อเล่นหรือเปล่านี่ ฮะ ไหนบ้างโอ้ คักคัก อันมาเอาอันนี้เนี่ย ลอยมา ลอยเด็ดเลยหลังเนี้ยโอ้โหไอ้นี่ครับนี่
โดนไหม
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมเมื่อนี้ผมเป็นคนมาตำหมายเองตรงเนี้ย
โอ้จานใหญ่มาวัดเอง
นี่ นี่
โอ้โห
นี่เป็นไงเนี่ยโรแลบอ
มันติดตรงไหนวะ
หัวคำแน่นี่เฮ้ยนี่
เนาะที่เขา
หัวคำตัวเนี้ยออกแต่ว่าแม่ลูกอ่อนนะ มันเตรียมมาหา อะไรอะ หาเหยื่อไปให้ลูกกิน เรียบร้อยครับผมไป ไม่น่าพลาดนะหลังเนี้ย
มีน้ำท่วม กลับหาอีก
กลับมุดไว้
เอา เชือกตึงเป๊ะครับพี่น้องมึง อยู่ไหม
อยู่ไหนดูดิ
ขนาด
เดี๋ยวจะเพิ่งพาไป
อุดโดนขา
นะ
วางไว้วางไว้วาง โดนขา
ต้นขาไหนหนีบปากวะเนี่ย
ปากเลย
โอ้ยหนีบปากแล้วครับเนี่ย
ตายแล้วมั้ง
หนีบปากครับผมพี่น้องยังมีตุย <laughs> เบิ่งพี่น้อง <laughs> มันกัดอ่ะมันจะหื้อ
โดนปาก
มันจะมากัดอ่ะเอาครับนี่เรียบร้อยนะครับเลยเรียบร้อยจัดไปครับ
ติดปาก
เอาอะไรวะ กัดแต่ปากติดปากเอาวะ เดี๋ยวเบื้องหลังข้างมึงนี้นะ
หาท้องเลย มันไม่เข้า
มันนี้ไม่เข้าเหรอ หมดแล้วมั้งเนี่ย ไปครับเรายังมีที่เด็ดอีกอยู่ หมองนึง
อีกหลังนึง
ตรงนี้ใส่ไว้หลังนึงเหรอ
ตรงหัวมุมนะ
เดี๋ยวไปดูงั้น
ผมว่าไม่นะ
มีกระดาษวางอยู่ใกล้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมไปเลย มีไหม
นี่โอ้โห
อะไร นี่มาดูกลับไปบอกโอ้โหโอ้โห
ดับเมี่ยงเลยเต็มข้อเลย
ไม่ครับผมพี่น้องเราถ่ายเฮ้า
ผู้ถ่าย
บ่พลาดครับ โอ้โห
นี่รอยทางมา
เหยียบมาข้างป่า
ทางเมี่ยงเลย
เหยื่ออะไรที่ใต้
ใช่มันก็โพดด้วย
ข้าวโพดทุกคนมักใส่ข้าวโพด
ไม่เห็น
เหยื่อเราหายไปแล้วครับ นี่ครับ
เห็นแล้วขี้ใต้ครับ
ขี้ใต้นี่พลังสีฟ้านี่ครับ
ขี้ใต้เหลือหน่อยเดียว
ฝนตกกับบ่ย่านครับน้ำท่วมไม่ได้พี่น้องเมื่อวานเนี่ย
นี่นะครับนี่ตามเลย
นู่น
ผม
ฝนตกน้ำท่วมไม่ฝนไม่มีปัญหาครับผม นี่ครับ จัดไปครับผมไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันนะครับไปสรุปที่ไหนวะที่ทุ่งนาเหรอ
ตรงไหนดิ
ท้ายรถเลยไหม สรุปท้ายรถเราเลย ไป โอ้โห ไปครับ นับด้วยปลาตัวสรุปผลงานครับผม
1 2 เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 34 25
25 ตัว
25 ตัว
ไม่ธรรมดาครับผม25 ตัวเรา นี่ครับผมโอ้ขนาดฝนตกครับนี่
น้ำท่วม
ก็พอได้อยู่ครับฝนตกน้ำท่วมนองเจิงนองไปเลยครับผม พลังสีฟ้ากับน้ำแดงเขานะครับเนาะนี่ โอ้ ครับนี่ผลงานหมายบ้านบึงนะครับผมปลารวยครับผม
มาบ้านเบืองป่าหญ้า
เดี๋ยว เราลงมาไทย เจอกันใหม่นะครับวันนี้ผมจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย แล้วเราจะไปทำหนูด้วยปลาไหลเรายังไม่ไปดูนะครับเดี๋ยวมีอีกภารกิจหนึ่ง <laughs> เรา3 คนมัวเฮ็ดกักครับผมเดี๋ยวจะเบิ่งผลงานกันนะครับผม
อันไหนบ้างไหนถ่ายตรงนี้
3ดูครับผม
นี่
แจ๋วครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดครับผมไป เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับเด้อสำหรับวันนี้
พาช้างกระถก
สวัสดีครับ